พี่ชัยไงยักษ์นะครับ มาพบกันหนึ่งแล้วนะครับ โอเค วันนี้พี่ชัยไงยักษ์จะมาบอกวิธีการ bench press ยังไงให้หน้าอกใหญ่นะครับ เชื่อว่าเพื่อนๆจะประสบปัญหากันเยอะมากนะครับ ว่าเล่น chest ไม่ใหญ่เล่น chest ไปลง triceps triceps ใหญ่แทน เหตุผลสำหรับผมตั้งข้อสังเกตอยู่ สอง จุด ใหญ่ๆเท่านั้นเองนะครับผม อย่างแรกคือเพื่อนๆจับช่วงมือแคบเกินไป bench press ที่ถูกต้องต้อง wide นะครับ เคยเห็นอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ยกไหมครับ เขาจะห่างข้างละหนึ่งฟุตเลยนะครับ อกจะลง นี่ อกจะออกแรงต้านนะครับ แต่พอเรา close ปุ๊บ กลายเป็นโดน triceps แทน ซึ่งคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนมากตามสวนสาธารณะที่ผมเคยเห็นนะครับ คือวิดพื้นผิดกันหมด วิดเนี่ย ช่วงมือเท่านี้ข้อศอกก็ชิด วิดยังไงก็ไม่ใหญ่ครับผม สังเกตแล้วยังไงก็ไม่ใหญ่ โอเคนะครับ ข้อที่หนึ่งคือต้อง wide grip นะครับ ส่วนข้อที่สองคือคุณต้องลงให้สุด bench press ก็อีกเหมือนกัน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ยกกันผิดหมดเลยนะครับ คุณไปดูนักเพาะกายยุค เจ็ดสิบ อาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ ฟรังโก คอมบูยก เขาจะ touch chest ทุกครั้งนะครับ คืออกจะออกแรงต้านในจุดที่หนักที่สุดนะครับ โอเค เราไปฝึกกันเลยครับ ห้าเซต
Two more. Finish. Ten.